สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทางร้านเราก็มีเสื้อลินินมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกัน สาม แบบนะคะ สาม สไตล์เลยค่ะ แบบแรกเลยนะคะทุกคนคะเป็นแบบหน้าสั้นหลังยาวลายน่ารักมากๆ เป็นแขนสั้นแขนเต๋อๆนะคะ ปกเล็กๆนะคะ ตัวนี้ไม่ใหญ่มากนะคะ แขนสั้นด้านหน้านะคะ ยาว ยี่สิบสอง นิ้ว ด้านหลังยาว ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ก็น่ารักไปอีกแบบนึงนะคะ กิ๊บเก๋เลยค่ะ ลุคทันสมัยนะคะ น่ารัก น่ารักได้อีก มีกระเป๋าด้านหน้าด้วยนะคะ รุ่นนี้มีด้วยกันสองสีนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็เป็นพื้นสีขาวออฟไวท์นะคะ ดอกออกส้มแล้วก็พื้นขาวนะคะ ดอกสีออกฟ้าอ่อนๆนะคะ สวยมากค่ะ งานเนี้ยบนะคะทุกคนค่ะ ใส่กับอะไรก็สวยนะคะ ใส่กับยีนก็ได้ ใส่กับกางเกงลินินขาตรงๆก็ได้นะคะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะ ถ้าหากสนใจก็รีบจัดเลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ด้านบนนี้เลยค่ะ เพื่อนๆคะอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะ ดูให้จบนะคะ ยังมีอีกสองแบบนะคะ ตอนนี้ยังเพิ่งถึงแบบเดียวเองค่ะทุกคนค่ะ แบบนี้ก็น่ารัก แล้วเดี๋ยวแบบต่อไปก็จะน่ารักอีกนะคะทุกคนค่ะ อย่าลืมนะคะทุกคนถ้าชอบนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าหากชอบสินค้าก็ ไอ ดี ไลน์ด้านบนเลยค่ะ เห็นไหมอย่างที่นางแบบใส่เลยค่ะ สวยน่ารักกิ๊บเก๋ทันสมัยนะคะ เป็นแขนสั้นๆ นางแบบเขาตัวเล็กนิดเดียวนะคะ ตัวนี้รอบอก สี่สิบสี่ นะคะ ด้านหน้ายาว ยี่สิบสอง นิ้ว ด้านหลังยาว ยี่สิบสี่ นิ้ว ตามด้วยตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวนี้น่ารักมากๆค่ะ เป็นลายจี๊ดจ๊าดค่ะ ทุกคนค่ะ จี๊ดจ๊าดมาก ตัวนี้จะเป็นแบบเห็นไหม ข้างหน้าจะเปิดออกมาได้อย่างนี้ แล้วก็กุ้นนะคะ กุ้นเป็นสีนะคะ ข้างหน้า ตามที่นางแบบใส่เลยค่ะ ตัวนี้รอบอก สี่สิบสอง นิ้วนะคะ ความยาว ยี่สิบสอง นิ้วจ้า น่ารักมากๆ สีสดนะคะ รุ่นนี้ เจ็ดเก้าศูนย์ นะคะทุกคน มณฑาก็ลืมบอกไป เดี๋ยวก็ทำ มณฑา ราคาล่ะ ราคาล่ะ เจ็ดเก้าศูนย์ นะคะ เจ็ดเก้าศูนย์ ค่ะ เราเน้นแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวนี้จะสูงจะต่ำยังไงก็แค่นี้ค่ะ เจ็ดเก้าศูนย์ เท่านั้น แขนเตอเหมือนกันค่ะ ตัวนี้เป็นคอกลม คอกลมก็สวยนะคะ พี่มณฑาบางคน บางคนก็ใส่คอเชิ้ตไม่สวยนะ ใส่แล้วมันติดคอนู่นนี่นั่น วันนี้ก็มีคอกลมนะคะ มาให้เพื่อนๆได้เลือกกันด้วยนะคะ มีสองสีเหมือนกันนะคะ นี่สีนี้ก็สวย มัน คลิป เขาเรียกผ้ากุลที่เดินอ่ะ มันเข้ากันนะคะกับสีเสื้อ อย่างที่นางแบบใส่ ใส่กับยีนก็สวยนะคะ ตัวนี้เราจะไปใส่กับกางเกงลินินที่เป็นขาตรงๆเลยไม่ต้องเป็นทรงคุณนายก็สวยนะคะ เป็นขาตรงๆลงมาเฉยๆนะคะ ก็ใส่ได้หลายสีเลย สีบานเย็นนะคะ สีขาวสีดำ คือใส่ได้แทบทุกสี เพราะเสื้อมันหลากสีมากๆนะคะ ทุกคนค่ะ แบบสวยงามแบบนี้เลย อย่างที่น้องนางแบบใส่เนี่ยใส่กับยีนก็สวยๆนะคะ แบบน่ารักกิ๊บเก๋นะคะ ถ้าสนใจก็ ไอ ดี ไลน์ ค่ะ สนใจ ไอ ดี ไลน์ ค่ะ ข้างบนรีบจัดเลยนะคะ สินค้ามีน้อยนะคะ อย่าช้านะคะ ช้าเดี๋ยวไม่ทัน มาแบบต่อไปแล้วนะคะ แบบที่สาม
No, I don't wait for tomorrow.
แบบที่สามเป็นคอผูกโบนะ
No, I won't give it a break.
คะโบที่คอ
Don't need to beg, steal, or borrow.
แล้วก็ต่อด้วย
Watch me as I walk this way.
ข้างบนเป็นผ้า พื้นต่อด้วย
I'm busy building an empire.
ผ้าลายลินินลายโค้งนะคะ ตรงนี้น่ารักแบบนี้นะคะ น่ารักได้อีกนะคะ ทุกคนค่ะ ตัวนี้ขนาดไซส์ สี่สิบสอง เท่านั้นเอง ความยาว ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ ความยาว ยี่สิบสอง นิ้ว มีกันสองสี สีขาวกับสีดำ เพื่อนอาจจะได้มองว่าเป็นสีขาวกับสีดำแล้วกันนะคะ เพราะว่านับจากตัวข้างบนมันนะเนาะ เพราะลายข้างล่างมันเป็นผ้าลาย เนี่ยสีขาวลายสวยมากค่ะทุกคน น่ารักมาก ไซส์ สี่สิบสอง นะคะ โอ้ยไม่รีบจัดไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ตัวนี้
สวยมาก สวยมาย สวยเวอร์ สวยวังนะคะ ตัวนี้ต้องมีติดตู้นะคะทุกคนคะ สีหวาน เรียบหรูดูแพงอะนะคะ มีกระดุมด้านข้างค่ะ สามารถถอดกระดุมได้นะคะ เพราะเวลาสวมหัวจะได้สวมได้แล้วก็ผูกโบทีหลัง ตัวนี้สวย น่ารัก อก สี่สิบสอง นะคะ ย้ำบ่อยๆ ว่าไซส์ สี่สิบสอง ยาว ยี่สิบสอง นิ้วค่ะ ไซส์ สี่สิบสอง ยาว ยี่สิบสอง นิ้ว อันนี้เป็นแบบที่สามนะคะ ตอนขึ้นแรกๆพี่ทางก็เข้าใจว่า เออ สามแบบ ขอ ขออภัยนะคะ จริงๆแล้วทั้งหมดมีสี่แบบค่ะ เพราะว่าถึงแบบที่สามแล้ว อุ๊ย ตายแล้วเรามีอีกแบบหนึ่งนี่นา นะคะ มีสี่แบบนะคะ สีดำก็สวย สีดำนี่เข้มนะ นาว่าเข้ม คนขาวใส่สวยค่ะ น่ารัก แล้วก็แบบต่อไปนะคะ อืม แบบต่อไปตามที่นางแบบใส่เลยนะคะ ตัวนี้ก็รอบอก สี่สิบสอง นิ้ว เป็นแต่งโบด้านหน้านะคะ ความยาว ตัวนี้ยาวกว่าเพื่อนเลยนะคะ ยาว ยี่สิบสาม นิ้ว แต่งด้านหน้าด้วยโบ นะ เป็นสามโบเนี่ย แตะโบไว้สามโบนะคะ แต่งเป็นสีพื้นด้านหน้า แล้วก็กุนและแต่งโบ ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ เป็น เอ่อ แขนสั้นๆเต๋อๆคอกว้างๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนไม่ชอบคอพวกคอปกเชิ้ตคอปิดคอติดอะไรประมาณนี้นี่ ตัวนี้ตอบโจทย์นะคะ สีหวาน รุ่นนี้นะคะทุกคนค่ะมีกันสองสีเหมือนกันค่ะ สีแดงสีนี้สีฟ้า ส่วนอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีออกโทนเหลืองๆส้มๆนะคะ วันนี้ก็ทนฟังหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะพี่มณฑาไม่สบายอ่ะ ไม่สบายยังไม่หายเลย แล้วก็เสียงก็ไม่มี เสียงแหบเสียงแห้งเสียงหายไปเลยนะคะทุกคน แต่ก็ยังอยากจะทำนะคลิป อยากจะพากย์อยากจะพูด อยากจะพูดเอง อะไรอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสีส้ม พี่มณฑาบอกว่าเป็นสีดอกส้มแล้วกันนะคะ น่ารักดีเหมือนกันนะ สีดอกส้มก็สวย อย่างที่นางแบบใส่เลย นางแบบตัวเล็ก แต่เสื้อตัวนี้ สี่สิบสอง นะคะ ก็ใส่สวย ความยาว ยี่สิบสาม ถ้าหากสนใจก็อย่าลืมนะคะ แคปหน้าจอของรูปแต่ละรูปแล้วก็ทักมาในไลน์นะคะ มาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมในไลน์นะคะ หรือว่าจะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะในไลน์นี้ ก็ทักมานะคะ พี่มณฑาก็จะส่งรูปไปให้นะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ทุกตัวนะคะที่รีวิวมา เจ็ดเก้าศูนย์ ทุกตัวนะคะ ถ้าสนใจก็ ไอ ดี ไลน์ด้านบนค่ะ มีแอดด้วยนะคะ แอดนำหน้า เค เอฟ ที หนึ่งแปดเก้าห้า เอฟ นะคะ อย่าลืมนะคะ หากชอบนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็สั่นกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากช่องของเรา เอาละค่ะ วันนี้นะคะ พี่มณฑาก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะเพื่อนๆค่ะ สนใจสินค้า แอดไลน์ค่ะ แล้วก็ทักมานะคะในไลน์ ทักพี่มณฑามาได้เลยค่ะ วันนี้พี่มณฑาก็ต้องไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่จ้า ในคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบาย ยังไม่จบนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า ดูนางแบบไปก่อนจ้า แต่พี่มณฑาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ